Where we go?
เชียงราย
เราจะไปเชียงรายกันนะคะ ต่อด้วยเชียงใหม่ ตอนนี้นะคะพลอยก็ได้มาถึงที่เชียงรายเรียบร้อยแล้วนะคะได้นะคะ โรงแรมที่พลอยเลือกนะคะ จะติดกับบิ๊กซีแล้วก็โรบินสันเซ็นทรัลเลยค่ะ ข้ามสะพานไปนะคะก็ถึงแล้ว
นี่ค่ะเข้ามาก็จะเป็นในลักษณะนี้ค่ะ มีความแบบโทนแบบคุมโทนมาให้รู้ความรู้สึกว่าอบอุ่นอะไรอย่างเงี้ยบอกว่าโรงแรมนี้นะคะ ได้แรงบันดาลใจหรือเหมือนแรงบันดาลใจหรือ passion นะคะ ก็คือมาจากกลุ่มกะเหรี่ยงนะคะหรือเปล่านะคะเมื่อกี้อ่านแบบคร่าวๆมานะคะ อันนี้ก็ตรงนี้ก็ดีมากเลยเป็นมูลี่นะคะอันนี้
Hello เชียงราย
วันนี้เราจะไปทำอะไรที่ไหนเนี่ย เดี๋ยวเราพลอยจะพยายามอัปเดตให้ทุกคนได้ชมกันค่ะ ตอนนี้พลอยเข้ามาที่วัดแล้วนะคะ ที่เป็นสีฟ้าๆอย่างนี้นะคะ วัดร่องเสือหรือเปล่า นะคะนี่ บรรยากาศนะคะ วัดร่องเสือเต้น นี่เป็นบรรยากาศตอนเย็นค่ะ วัดห้วยปลากั้ง ทุกคนค่ะตอนนี้พลอยอยู่ที่วัดห้วยปลากั้งนะคะ บรรยากาศดีมากทุกคน นี่ค่ะ ห่างจากวัดเมื่อกี้ค่ะ วัดสีน้ำเงินที่พลอยไปนะคะ ห่างกันแค่ 10 นาทีเองค่ะ นี่ค่ะทุกคนไปไปกันเลยค่ะ ทุกคน เหมือน ยุโรปเหมือนเรามาแบบ คือมันมีแบบความแบบกลิ่นไอของสนต้นสนแล้วมันทำให้เรารู้สึกว่าเหมือนเรายุโรปอะไรอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวเราจะเดินไป
เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนนะคะ ว่าบรรยากาศจะเป็นยังไง
ตอนนี้คุณเจวิ่งแล้วค่ะ แม่แฟนอยู่ข้างนู้น ขึ้นมาได้แค่ โอ้ย เหนื่อยมาก นี่สินะเขาเรียกว่าคนไม่ได้ออกกำลังกายนาน อย่างนี้แหละค่ะทุกคน <laughs> ไปนี่คือจุดที่พลอยเดินขึ้นมา คนบรรยากาศดีมากค่ะ อันนี้พลอยขึ้นมาแล้วนะคะ คนจะ ได้ยินเสียงหอบพลอยนะคะ สวยมาก พระโพธิสัตว์กวนอิม ตรงนี้จะเป็นวิวข้างบนนะคะ Now we in the โตกตองเนาะ
อืม อร่อยมากๆ
อันนี้จะเป็น
Chicken and peanut.
แกงฮังเลปลากระพงทอดน้ำปลาค่ำคืนนี้นะคะ ก็จะไม่มีอะไรมากค่ะพอจะกินข้าวเสร็จแล้วก็จะกลับโรงแรมเลยนะคะ ร้านตกตองค่ะ Good morning ค่ะ
Good morning จ้า
<laughs> Today we have trip to go.
We have a pan. White Temple.
Yes, White Temple วัดร่องขุ่นค่ะ แล้วก็มีน่าจะเป็นไปข้างบนนะคะ หลายวัดมากๆนะคะ วันนี้เดี๋ยวพลอยจะพาทุกคนไปนะคะ แต่ว่าพลอยจำชื่อไม่ได้ว่าเราจะไปวัดที่ไหนกันบ้างนะคะ วันนี้เราจะไปที่ไหนยังไง เดี๋ยวพลอยจะอัปเดตให้ทุกคนได้ชมกันนะคะ แจ่มใสมากวันนี้นะคะที่เชียงราย วัดร่องขุ่นนะคะ นี่ค่ะเข้ามาแล้วเดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปข้างในนะคะ ชมบรรยากาศสวยมาก ข้างบนก็จะคล้ายๆแบบ มีความเหมือนใบโพธิ์อะค่ะ ตามที่เราไปงานตามวัดนะคะ นี่ตรงนี้นะคะ คนอันนี้คือสวยมาก สีทอง คือสวยจริงๆ แม่แฟนนะ ส่วนใหญ่อะจะเป็นชาวต่างชาติมากกว่านะคะ ประมาณนี้ค่ะไปเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่วัดแสงแก้วโพธิญาณนะคะ ใครสายมูเนี่ยก็จะรู้ว่าต้องมานะคะ ใครที่มาเชียงรายเชียงใหม่เนี่ย หรือใครที่มาเชียงรายก็ถ้าใครสายมูต้องมาเลย สวนป่าหิมพานต์เข้ามาในวัดก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ นี่เป็นป่าหิมพานต์นะคะ เข้ามาในวัดก็จะมีโซนแบบนี้ค่ะ ทุกคนถ้าใครมานะคะ กล้วยไม้เยอะมาก กล้วยไม้จริงนะคะ ทุกคน กล้วยไม้จริง ๆ นะคะ กล้วยไม้ นี้ขอพรพระแม่นางกวัก ใครสายมูต้องมานะคะ แม่นางกระซิบเขาลำแก้บนค่ะ ถ้าใครที่ดูคลิปนะคะ ก็พรไปพร้อมกันเลยค่ะ ปู่แสงย่าแก้วนะคะแล้วก็คาถาท่านแม่กระซิบนะคะ เดี๋ยวพอจะขอพรนะคะ นี้บูชาเทพท้าวเวสสุวรรณนะคะ
เหยียบค่ะเหยียบ
แม่นางอ้วนหรือแม่นางตุ้ย
ตุ้ยภาษาเหนือแปลว่าอ้วน
ตุ้ยภาษาเหนือแปลว่าอ้วนนะคะ อันนี้ขอพรทันใจเลยอ๋ออันนี้ใครที่อยากสำเร็จก็ขอพรนะคะ วัดนี้นะคะเพิ่งสร้างได้ประมาณ 10 กว่าปีเองนะคะ แต่ว่าคนหลั่งไหลมาเพราะว่าขอพรแล้วสำเร็จแล้วก็หลายคนที่สำเร็จแล้วก็กลับมาแก้บนนะคะ จึงทำให้วัดที่นี่นะคะ กลายเป็นที่พึ่งทางใจนะคะในหลาย ๆ อย่าง แล้วก็ทำให้ผู้คนอาจจะประสบความสำเร็จนะคะ ในสิ่งที่ตัวเองขอในสิ่งที่ตัวเองได้บอกกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะครูบานะคะ นี่ถ้าทุกคนมาวัดนี้นะคะ วัดแสงแก้ว ทุกคนก็แวะมานะคะ ก็ขอให้ทุกคนอธิษฐานด้วยกันนะคะ สิ่งใดอยากได้สิ่งใดก็ขอท่านเลยนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเรากำลังจะไปขึ้นสกายวอล์กกันนะคะไปค่าใช้จ่ายนะคะ เข้าสกายวอล์กก็คนละ 40 บาท โอ้ยทุกคนขึ้นมาแล้วบรรยากาศดีมาก มันเย็นนะทุกคนมันไม่ได้ดูเหมือนมันจะร้อนนะทุกคนแต่พอขึ้นมาแล้วแบบมันรู้สึกว่าเย็น cold เนาะ
เย็น
มันเย็นน่ะทุกคนเพราะว่ามันอยู่บนเขานะคะชัยภูมิทุกอย่างคือได้เลยอ่ะพี่ไกด์นะคะที่พลอยอ่ะให้พี่ที่พลอยอ่ะให้พี่เขาขับรถให้เป็นผู้หญิงนะคะ ดีมาก เขาแนะนำได้ดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าที่เนี่ยชัยภูมิคือได้เลยอ่ะ
กดดับ
ก็กูดนะสกายวอล์กนะคะมาได้เลยนะคะ ค่าใช้จ่ายก็ให้เป็นทางวัดนะคะ 40 บาทค่ะ คนละ 40 บาทนะคะ เดี๋ยวเราจะลงไปแล้วค่ะ อยู่ได้ไม่นานนะคะ เวียนหัว <laughs> เมื่อกี้แม่บอกว่าตอนขึ้นความรู้สึกจะอีกแบบหนึ่งตอนลงก็ความรู้สึกอีกแบบหนึ่งนะคะ Mom feeling go up and down not same, right? When you go up, not same feeling.
No, when it's harder to come back.
Yes.
Yeah, because when you go up, you don't know how it feels. But when you come back, it's harder.
Yes, not same feeling, <laughs> not same feeling.
Not safe.
เอออันนี้เป็นร้านอาหารที่เรามานะคะ Very nice, very nice. ตรงนี้จะเป็นจุดชมวิวนะคะ เฮ้ย เก มันดีมากโอ้มาตอนบ่าย 1แล้วนะคะทุกคนแต่บรรยากาศคือดีมาก อยากอยู่ตรงนี้ ถึงแม้แดดจะร้อน <laughs>